สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันในช่วงตอนที่ผมอยู่ม สาม มาเล่าให้ทุกคนฟัง พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ ความฝันเนี้ยเกิดในช่วงที่ผมอยู่ม สาม บอกก่อนว่าเป็นความฝันความฝันที่หมายถึงไม่ใช่ความฝันที่แบบว่าหมายถึงแบบเหมือนตั้งเป้าหมายไว้ในอนาคตอันอันเนี้ยไม่ใช่ความฝันแบบนี้แต่เป็นความฝันแบบหลับแบบหลับขอกฟรีแล้วก็ฝันอะไรอย่างเงี้ยอืมตอนช่วงม สามอยู่ๆอะไรโดนบันดาลจริงๆเรื่องเนี้ยมันไม่ได้มีต้นเหตุเลยนะคือเหมือนแบบหลับอยู่ๆอยากฝันก็ฝันแต่เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวความฝันที่มันแปลกแล้วก็พอผมฝันผมเลยแบบคือมันเป็นความฝันที่แปลกคือเหมือนไม่มีเหตุจูงใจอะไรให้มันเกิดฝันแบบเนี้ยผมก็เลยรู้สึกแบบมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ผมเป็นฝันเดียวที่ผมจำติดมาจนถึงในทุกวันนี้จะบอกว่าความฝันอะเวลาใครหลายคนฝันแล้วตื่นขึ้นเราจะจำช่วงฝันในแรกๆช่วงอารมณ์ความรู้สึกในฝันหรือการกระทำในฝันแต่ว่าพอผ่านไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันคนเราอ่ะจะลืมฝันของตัวเองได้ง่ายมากสุดท้ายก็จะแบบจำได้งูปลาปลาและจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ฝันเนี้ยเป็นฝันที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นฝันที่น่าสนใจมากเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคือพอผมฝันเรื่องนี้ปุ๊บผมเอาสมุดอะมานั่งจดเลยเดี๋ยวผมไปหาให้ดูมาละผมหาสมุดเล่มที่เคยจดไม่เจอทุกคนแต่มันจะเป็นสมุดแบบเนี้ยแต่ก่อนอะผมจะชอบพกสมุดเล่มเล็กๆเอาไว้จดงานหรือจดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจะไปซื้อมาตามร้านยี่สิบบาทหรือแบบร้านขายของอะไรเงี้ยเออไม่ไม่ใช่เล่มหนานะตอนนั้นมันจะเป็นสมุดสมุดแบบนี้เลยเนี่ยเป็นสมุดเล่มเล็กๆแบบเนี้ยแต่ว่าเป็นสีน้ำเงินผมเคยจดใส่เล่มสีน้ำเงินแบบเนี้ยแต่ผมหาไม่เจอไม่รู้ทำไมตอนนั้นผมหาแค่เล่มนั้นไม่เจอเหมือนกันผมเคยจดความฝันตัวเองอะลงในสมุดเล่มนี้เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นฝันที่น่าสนใจแล้วผมเคยคิดว่าอยากเอาฝันเนี้ยมาแต่งแต่งเรื่องแต่งการ์ตูนแต่งนิทานเพราะว่ามันเป็นฝันที่น่าสนใจมากเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเล่าความฝันให้ฟังในตอนนั้นอะที่ผมฝันปุ๊บผมรู้สึกเหมือนตัวเองอะอยู่ในโพรงถ้ำลึกถ้ำที่แบบเหมือนมีเหมือนมีแต่เปลวไฟอ่ะมีแต่ไฟร้อนอ่ะคือเหมือนทุกคนเก็ตภาพป่ะแบบเป็นถ้ำแล้วข้างในมีแต่เปลวเพลิงเหมือนแบบเออเอาเอาเป็นว่าในถ้ำนั้นอ่ะมีไฟอยู่เต็มไปหมดเลยเหมือนแบบเป็นทางเดินที่เต็มไปด้วยไฟอะไรเงี้ยซึ่งบรรยากาศข้างในนั้นอ่ะสำหรับผมตอนนั้นภาพในหัวที่จะทำให้ทุกคนจินตนาการได้มันคือแบบเป็นภาพที่คล้ายกับนรกเออเรียกเรียกเรียกคล้ายๆเลยคล้ายๆกับนรกตอนนั้นผมเดินไปตามทางเลยบอกเลยว่าน่ากลัวมากเพราะแบบว่าเป็นทางโล่งๆเลยอ่ะเดินไปตามทางแล้วก็มีแต่ไฟคือมันให้ฟีลแบบบรรยากาศที่คือร้อนร้อนมากตอนนั้นผมเดินไปเรื่อยแล้วผมก็ไปเจอโพรงโพรงโพรงหนึ่งอยู่ คือมันมันแบบเราเราเดินตามทางไปเรื่อย มันจะมีโพรงเอาเป็นว่ามันมีโพรงผุดขึ้นมา ผมก็เลยเดินเข้าโพรงนั้นไปเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้อยากได้อยู่อยู่ในบรรยากาศแบบนี้เยอะมาก ผมก็เลยเดินตามโพรงเข้าไปเลย แล้วหลังจากนั้นอ่ะอ่าโพรงก็จะมีทางออกใช่ไหมผมก็เห็นแสงเรืองๆลางๆสีฟ้าๆผมก็เลยเดินไปที่โพรงนั้น ปรากฏว่าข้างนอกโพรงอ่ะเหมือนเป็นใต้ทะเลลึก เหมือนประมาณว่าเหมือนพอเราออกไปปุ๊บเหมือนอยู่นอกมิติเลยกลายเป็นแบบว่าเราจะกลายไปอยู่ใต้ทะเลลึก คือตอนนั้นมันเป็นฝันที่แปลกเพราะว่าฝั่งหนึ่งก็เป็นไฟใช่ไหมเหมือนแบบว่าเป็นทางทางที่แบบเต็มไปด้วยความร้อน อีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นอยู่ใต้ทะเล ทีนี้ผมเลือกไม่ได้ ผมก็เลยออกไปทางฝั่งนั้น ออกไปทางฝั่งที่มีทะเล ทีนี้พอผมออกไปปุ๊บแน่นอนว่าผมอยู่ใต้น้ำอยู่ในน้ำอ่ะ เออ ก็คือเป็นใต้ทะเลลึกเลย พอมองลงไปข้างล่างก็คือไม่เห็นอะไรเลยเห็นนั่นเห็นเป็นแบบเงาดำๆเหมือนเวลาเราอยู่ในใต้ทะเลลึกเนี่ย รอบตัวก็มีแต่น้ำแบบน้ำน้ำล้วนเลยอ่ะ พอมองขึ้นข้างบนยังแบบว่าเห็นแสงส่องลงมาแสดงว่าข้างบนน่าจะมีเป็นผิวน้ำให้เราสามารถขึ้นไปหายใจได้ ทีเนี้ยพออยู่ในน้ำอ่ะมันหายใจไม่ได้มันอึดอัด ผมก็เลยรีบว่ายน้ำขึ้นไปขึ้นไปบนผิวน้ำเพื่อจะไปเอาอากาศมาหายใจพอผมขึ้นไปบนผิวน้ำปุ๊บสิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้นอ่ะ มันคือรังของแมงมุม เป็นแบบเหมือนพอผมขึ้นไปบนผิวน้ำอ่ะบนหัวของผมอ่ะจะเป็นแบบหมอกสีเทาๆแล้วก็เต็มไปด้วยรังของแมงมุม มีแมงมุมยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลย คือข้างบนอ่ะเป็นรังแมงมุมแต่รังแมงมุมอ่ะมันไม่ได้มายุ่งอะไรกับผมนะมันแบบว่ามันอยู่แบบกั้นๆแบบว่าแค่แค่นิดเดียวคือผิวน้ำอยู่เนี้ยผมขึ้นมาคือเห็นรังแมงมุมเลยอ่ะหลังจากนั้นผมก็สะดุ้งตื่นเลย คือฝันนี้มันไม่มีอะไรมาก แต่ สิ่งที่ผมรู้สึกมันแปลกก็คือทำไมบนผิวน้ำต้องมีรังแมงมุมอะไรมันเชื่อมโยงกับ อะไรแบบนั้นผมรู้สึกว่า มันเป็นฝันที่แบบอยู่ในสถานที่แต่ว่ามันเป็นฝันที่แปลกผมเลยรู้สึกว่าเออไอฝันเนี้ยที่ผมอยู่ๆก็ฝันขึ้นมา มันมีความในหรือแบบว่ามีความหมายแฝงในฝันหรือเปล่าหรือแบบเป็นฝันบอกเหตุหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบตอนนั้นผมรู้สึกยังไง ผมถึงได้ฝันแบบนี้ออกมา คือความฝันมันมีแค่นี้เลยเว้ยและแน่นอนว่าพอเราอยู่ในฝันนะเราไม่รู้ตัวอยู่แล้วไงคือต่อให้ฝันมันจะไม่ make sense แค่ไหนอะเราอยู่ในฝันเราก็ไม่รู้ตัวเราก็ดำเนินเรื่องไปตามสถานการณ์น้อยคนมากนะจะแบบอยู่ในฝันเรารู้ตัวว่าตัวเองกำลังฝันอยู่อะคือพออยู่ในฝันผมเองก็เล่นตามสถานการณ์ไปแบบ คือตอนนั้นผมก็ไม่รู้ตัวพอสะดุ้งตื่นขึ้นมามันให้ความรู้สึกแบบเออตื่นแล้วเมื่อกี้เป็นแค่ฝันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วความรู้สึกในฝันตอนนั้นผมเอาฝันคือแน่นอนว่ามันเป็นฝันที่ผมรู้สึกแบบมันดูเป็นฝันที่แปลกประหลาด ผมเลยเอาฝันเนี้ยมาเล่าให้คนอื่นฟัง เล่าให้ที่บ้าน เล่าให้ป๊าฟัง เล่าให้พ่อฟังอะไรเงี้ย ตอนนั้นผมเล่าให้ป๊าฟังเพราะว่าป๊าผมอะเขาเป็นคนที่แบบสามารถดูดวงได้อ่ะสาสามารถดูดวงดูอะไรอย่างงี้ได้ ผมก็เลยไปถามว่าเออฝันแบบเนี้ยมันมีความหมายอะไรหรือเปล่า แน่นอนว่าหลายคนก็ หลายแบบหลายมุมมองเนาะอย่างถ้าเป็นอาม่าเห็นฝันเนี้ยมีแมงมุมมีอะไรเงี้ยเออเอาไปตีเป็นเลขหวยละแต่พอเป็นป๊าป๊าก็ไม่รู้หรอกว่าฝันแบบเนี้ยมันมีความหมายว่าอะไรซึ่งตอนนั้นผมเองก็มานั่งตีความว่าเออไอฝันเนี้ยมันเหมือนแบบคล้ายๆลางบอกเหตุหรือเปล่าว่าพอผมฝันแบบนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นซึ่งตอนนั้นผมตีความได้อย่างหนึ่งว่ามันเป็นฝันที่รู้สึกอึดอัดดีเนาะแบบคือฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบเป็นเส้นทางที่มีแต่ไฟ ลุกแบบไฟลุกไหม้ให้บรรยากาศแบบ feel ร้อนๆอึดอัดพอเราจะหนีมาหนีมาก็มาเจอใต้ทะเลทุกคนนึกถึงบรรยากาศใต้ทะเลแบบอยู่ในน้ำลึกดีแล้วเราหายใจไม่ได้อึดอัดมากเลยนะพอจะว่ายขึ้นไปเหนือผิวน้ำเกยๆผิวน้ำนิดนึงอ่ะก็มีรังแมงมุมที่แบบว่าสำหรับคนไม่ชอบแมลงก็มันมันก็ให้ความรู้สึกอึดอัดไปอีกแบบอะไรเงี้ยเพราะงั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นฝันที่อึดอัดอ่ะอาจมันอาจจะสื่อแบบว่าจะไปอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ไม่ได้เลยมีแต่ที่ทำให้เราอึดอัดหรืออาจจะเป็นแบบผมก็ตีความอีกแบบนึงอาจจะเป็นฝันที่แบบว่าให้ความรู้สึกแบบจะไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ในที่ที่เราแบบอยู่แล้วสบายใจอยู่ในไหนเลยมันอาจจะตีความเป็นฝันแบบตอนนั้นผมอาจจะมีเรื่องติดใจคือมันเป็นเรื่องนานมากอะผมจำไม่ได้มากหรอกว่าตอนนั้นเป็นเรื่องอะไรแต่ผมจำได้ว่าผมอยู่ในช่วงมสามเนี่ยแหละก็คือมันมันมันอาจจะให้เป็น feel แบบว่าตอนนั้นอาจจะมีเรื่องลำบากอะไรหรือเรื่องอึดอัดใจอะไรแบบว่าเราไม่สามารถพึ่งใครอะไรได้เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบมีเรื่องอึดอัดเรื่องแย่ๆรอบตัวเยอะแบบเราไม่สามารถไปหาทางไหนที่แบบรู้สึกเหมือนเป็น safe zone ของเราได้เลยก็เลยรู้สึกว่าไปซ้ายก็เจอปัญหาไปขวาก็เจอปัญหาหน้าเจอปัญหาหลังก็เจอปัญหาเจอปัญหารอบด้านเพราะงั้นฝันนั้นมันอาจจะเป็นความรู้สึกแบบสื่อๆประมาณนั้นว่าแบบว่าเออผมอาจจะมีปัญหาอยู่รอบตัวนะจะไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหาอะไรเงี้ยผมผมก็ตีความฝันตัวเองประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วฝันฝันมันมีแค่นี้แหละผมแค่อยากมาแชร์เฉยว่าผมเคยฝันแบบนี้ซึ่งผมรู้สึกว่าสำหรับตัวผมเองนะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจเป็นแบบอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยผมฝันอะไรแบบนี้ออกมาได้ไงจริงๆแล้วถ้ามาเรียบเรียงเงี้ยอาจจะเป็นแค่แบบว่าเจอทางที่มีแต่ไฟออกมาเจอใต้ทะเลลึกขึ้นมาเจอรังแมงมุมมันอาจจะเป็นดูเป็นฝันที่เรียบง่ายนะแต่ว่าภาพในฝันที่เราได้เห็นขึ้นมามัน น่าตื่นตาตื่นใจมากกว่านั้นมันเป็นภาพที่แบบว่าเราเห็นแล้วเราไม่ได้ลืมมันได้ง่ายๆเป็นความรู้สึกแบบเป็นฝันที่แปลกมากสำหรับผมเรื่องนี้ทัชใจแล้วก็โดนมากผมก็เลยอยากเอามาแชร์ให้ฟังเฉยก็ฟังเป็นเรื่องเล่าสนุกๆไปแล้วกันก็คลิปในวันนี้ก็มีแค่นี้ครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้เพื่อให้เพื่อนมาดูกันเยอะๆนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม